สวัสดีครับ ผมพี่โอเชี่ยนครับ วันนี้จะพามาดูความคืบหน้าของบ้านมีสุขแอปบางใหญ่ครับ ตามมาเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เข้าไปดูพื้นที่ห้องรับแขกกันเลยครับ ว้าว กว้างมากเลยครับ มาที่ห้องนอนกันเลยครับ นี่คือส่วนห้องนอนนะครับ ระบบไฟฟ้าของบ้านเราใช้แบบร้อยท่อด้วยครับ กันหนูและแมลงและไฟฟ้าลัดวงจรด้วยครับ พื้นที่ห้องครัวกว้างมากเลยครับ และที่สำคัญมีพื้นที่จัดสวนหรือทำกิจกรรมต่างๆด้วยครับ ตั้งแต่ตรงนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมดูข้างล่างนี้เลยครับ อย่าลืมติดตามความคืบหน้าของบ้านมีสุขแอมบางใหญ่ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ